คำสั่งหัวใจ ประพันธ์โดย เพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ 23 สรัญยูก้าวลงจากรถประจำทางในบ่ายจัดของวันหนึ่ง เขาแต่งกายอย่างสุภาพเรียบร้อย ผิดกับเมื่อตอนอยู่ในเหมืองที่ต้องแต่งแบบสมบุกสมบัน วันนี้เขามาตามเวลา ในทุกวันพุธ เขาจะต้องมาหามนชยาที่วิทยาลัย พากันไปเที่ยว ดูหนังฟังเพลงตามประสาคนรักกัน แล้วต่างคนก็ต่างกลับ วันนี้สรัญยูมารถโดยสาร แทนการเอารถจี๊ปจากเมืองมา เพราะเขาคิดว่าสะดวกกว่ากันมาก และถึงแม้ว่าระยะทางจากถนนใหญ่สู่เมืองนั้นไกลมาก แต่เขาก็มีวิธีแก้ไข นั่นคือการปั่นจักรยานสองล้อมาจอดทิ้งไว้ เขามาในวันนี้ทางเมืองไม่รู้ เพราะเขาไม่ได้บอกใครว่าจะเข้าเมือง แม้แต่นายชันนั่นก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปจากแปลงเกษตรตั้งแต่เมื่อไหร่ สรัญยูคิดว่าเขาโตแล้ว การที่จะออกไปจากเมืองด้วยธุระส่วนตัวนั้น ไม่จำเป็นต้องบอกใครก็ได้ คุณปลาย มนชยารอคอยเขาอยู่ก่อนแล้ว หญิงสาวเดินแกมวิ่งผมปลิวมาทันที วงหน้าภายใต้ล้อมกรอบกับเรือนผมดำสนิท มองดูแสนสดใส คุณมน คอยผมนานไหมเนี่ย เขาจับมือเธอไว้ข้างหนึ่ง บีบเบาๆ อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกให้แก่กัน ไม่นานหรอกค่ะ เราจะไปไหนกันดีคะ ผมว่าจะพาไปทานอาหารทะเลสดๆ ไปกับผมไหม ไกลหน่อยนะ แล้วก็อาจจะกลับบ้านมืด ไม่เป็นไรค่ะ มนเอารถมาวันนี้กลับมืดได้ ว่าแต่จะไปถึงไหนล่ะคะ แหลมพรหมเทพ มีร้านอาหารชื่อสุดที่รัก ผมอยากพาคุณมนไปตั้งนานแล้ว มนชยามองเขาอย่างแปลกใจ ทำไมคุณปลายรู้ล่ะคะ ว่าที่นั่นมีร้านอาหารชื่อสุดที่รัก มนเป็นคนที่นี่แท้ๆ ยังไม่รู้เลยว่าที่นั่นมีอะไรบ้าง ผมเคยไปสมัยยังเรียนอยู่เกษตร ไปกับเพื่อนๆนะครับ แต่มันก็นานมาแล้ว ก็ไม่แน่ใจนะว่าร้านจะยังอยู่หรือเปล่า แต่ก็ตั้งใจว่าจะไปสักที เพราะมาอยู่นี่ก็นานแล้ว ยังไม่ได้ไปแหลมพรหมเทพเลย ค่ะ งั้นเราไปกัน ผมขับรถเองนะ แต่คุณมนช่วยๆบอกทางหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าผมไม่คุ้นกับถนนหนทางนัก ต้องพึ่งคุณแล้วล่ะ โอเคเลยค่ะ มนจะชี้ทางให้ สองหนุ่มสาวเดินไปยังลานจอดรถ แล้วครู่ต่อมา รถเก๋งสปอร์ตสีสวยของมนชยา ก็แล่นปลิวไปจากบริเวณวิทยาลัย คุณรัชตะขับรถมาจอดที่หน้าบริเวณวิทยาลัยแห่งนั้นทันทีที่รถเก๋งของมนชยาคล้อยหลังไปได้ไม่นาน เขามาหาลูกสาวเพราะเห็นว่าใกล้เวลาที่ลูกจะกลับบ้าน หากยังไงก็จะได้กลับไปด้วยกันนั่นเอง หมู่นี้คุณรัชตะสังเกตเห็นว่า มนชยาดูรื่นเริงแจ่มใส นั่นแสดงว่าเธอหายโกรธเขาแล้ว นั่นทำให้เขาอยากใกล้ชิดกับลูก หรือฟื้นความสัมพันธ์เก่าๆให้กลับคืนมา เขารักมนชยามากกว่าราชานนท์เลี้ยงเองมากับมือตั้งแต่แรกเกิด เขารักเด็กหญิงมากกว่าลูกชายจอมซนคนนั้น และมนชยาก็ติดพ่อมาก ไปไหนเขาก็ต้องเอาเด็กหญิงตัวน้อยๆตาหวานๆนั้นไปด้วย เด็กๆมนชยาน่ารัก รูปร่างหน้าตาราวกับตุ๊กตาทีเดียว ในหัว อาจารย์สมศรีอาจารย์คนหนึ่งของมนชยาจำคุณรัชตะได้ หล่อนเดินมายกมือไหว้ด้วยกิริยาเรียบร้อยสมเป็นครูคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอาจารย์ คุณรัชตะรับไหว้อย่างรวดเร็ว ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควร ระหว่างเขากับอาจารย์คนนี้ ผมมาดูลูกสาว หนูมนเธอออกไปแล้วค่ะ สักครู่นี้เอง อาจารย์รายงานตามความเป็นจริง อ้าว เข้าไปแล้วเหรอ ทำไมเร็วจังครับ คุณรัชตะเลิกคิ้ว เขามีคนมารับค่ะ รู้สึกจะมาทุกวันพุธหรือไงนี่แหละ มาแล้วก็ชวนกันไป ใครกัน บิดาของมนชยาเลิกคิ้ว ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับอาจารย์ ผู้ชายค่ะ และดิฉันก็คิดว่าเป็นคนรักของหนูมนเธอแน่ นี่แหละที่ดิฉันต้องเดินออกมาหานายหัว หมายความว่าไงครับ เขารู้สึกมึน ที่ศีรษะราวกับถูกค้อนทุบ มึนจนต้องกระพริบตาติดกันหลายครั้ง เพื่อเรียกสติให้กลับคืนมาโดยเร็ว ในหัวรู้จักเขาหรือเปล่า รู้จักใครครับ ไอ้หมอนั่นมันเป็นใคร ผมไม่รู้จักนะ และอีกอย่าง มนชยาก็ไม่เคยมีเพื่อนชายที่พิเศษเลยสักคน เอาล่ะค่ะ สรุปว่าเรื่องนี้ผิดปกติ เพราะหนูมนเธอนัดกับชายหนุ่มคนนี้บ่อยมาก อาทิตย์ละประมาณ3 ครั้ง ดิฉันสังเกตมาตลอด เพราะหน้าที่ของดิฉันโดยตรงไม่อยากให้เด็กของเรานอกลู่นอกทาง แล้วทีนี้เราจะต้องช่วยกันแก้ไข เชิญข้างในก่อนเถอะค่ะ เราคงจะต้องคุยกันนานหน่อย ครับ คุณรัชตะเดินตามอาจารย์สมศรีไป ในใจเริ่มมีความร้อนอบอ้าว จนรู้สึกอึดอัดเสียเหลือเกิน ลูกหนอลูก ทำไมจึงมาเป็นเช่นนี้ แล้วไอ้หมอนั่นมันเป็นใครกันเล่าโว้ย ลูกกลับมาหรือยังคุณรถ พอมาถึงบ้าน คุณรัชตะก็ถามภรรยาในทันที ยายมนน่ะหรอคะ ยังเลยค่ะ คุณรจนาตอบทันที และก็อดตำหนิลูกสาวในใจไม่ได้ ที่ทำให้แม่เดือดร้อนอีกแล้ว จนป่านนี้แล้ว ใจคุณรัชตะเดือดพล่าน เขามองนาฬิกาข้อมือ มันบอกเวลาทุ่มครึ่งแล้ว ประเดี๋ยวก็คงจะกลับหรอกค่ะ คุณพี่ก็ทราบนี่ว่าลูกเราเวลานี้กลับบ้านไม่ตรงเวลา ยิ่งใกล้จบก็ยิ่งกิจกรรมมาก กิจกรรม ที่คุณเชื่อเหรอว่าลูกทำกิจกรรม เสียงของคุณรัชตะคล้ายจะเยาะ อ้าว เอ๊ะ หมายความว่ายังไงคะคุณพี่ คราวนี้ภรรยาค่อนข้างงง ผมไม่เชื่อหรอก ว่ายายมนจะทำกิจกรรม ไม่มีกิจกรรมอะไรจะทำแล้วนี่ อีกเดือนเดียว แกก็ไม่ต้องไปเรียนแล้ว รอรับปริญญาอย่างเดียว กิจกรรมบ้าๆบอๆอะไรนั่นผมไม่เชื่อ คุณพี่ ท่าทางของคุณรัชตะดูแปลกไป ในทางที่ทำให้ภรรยาหวาดวิตก แล้วคุณรจนาก็สะดุ้งโหยงกับคำสั่งของสามี คุณไปตามนายปลายมานี่สิ ไปตามมาเถอะ ผมจะนั่งคอยอยู่ตรงนี้ แล้วคุณรัชตะก็ทรุดกายลงนั่ง ท่าทางเอาจริง ค่ะ แต่เดี๋ยวดิฉันจะหาน้ำมาให้คุณพี่ก่อน มาถึงเหนื่อยๆ อยากจะบอกออกไปว่าไม่ต้อง แต่เห็นท่าทางของภรรยาแล้ว คุณรัชตะเลยเงียบ กระทั่งน้ำเย็นถูกนำมาวางไว้ตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว คุณรจนาจึงถอยออกไปเงียบๆ เธอเดินมาที่นายชั้น เห็นนั่งตอกอะไรอยู่ง่วนที่หน้ากระท่อม โดยไม่สนใจว่าจะมีใครเดินมาหรือเปล่า ลุงชั้น ครับผม พอเงยหน้าขึ้น ลุงชั้นก็อุทาน โอ้ยโย คุณผู้หญิงมายังไงมืดมืด ฉันมาตามนายปลายของแก เขาอยู่ไหม หวังว่าคงอยู่นะ ถามแล้วก็ชะเง้อชะแง้หาเจ้าของชื่อ ไฟในกระท่อมเปิดสว่าง แต่ไร้สรรพสำเนียงใดๆเล็ดลอดออกมา ใจของคุณรจนาไม่ปกติเลย นางเฝ้าภาวนาขอให้ปลายอยู่ และจะได้ไม่เดือดร้อนตามกันไปหมดแบบนี้ คุณปลายไม่อยู่หรอกครับคุณผู้หญิง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน ไม่อยู่ ใจคุณรจนาหายวาบ ครับ แล้วเขาไปไหนนะลุง เขาไปไหน ละล่ำละลักถาม หัวอกหัวใจแทบจะระเบิด เดาได้ทันทีว่า เขาต้องไปข้างนอกและออกไปพบลูกสาวตัวเองแน่นอน อย่าบอกนะ ว่าเขาไปข้างนอก ไป ผมไม่ทราบจริงๆครับ นายชั้นพอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แน่นอนเลยว่า คุณปลายออกจากเมืองไปหาคุณมนชยา และนายหัวก็ล่วงรู้ถึงความผิดปกติ จึงให้คุณรจนาลงมาตาม แล้วฉันจะทำยังไง นายหัวของแกเอาฉันตายแน่งานนี้ ทุกทีคุณปลายเคยบอกผมว่าจะไปไหน แม้แต่การไปพบคุณหนูมน คุณปลายก็จะบอกทุกครั้ง แต่วันนี้ผมไม่พบหน้าคุณปลายเลย คุณรจนามีสีหน้าวิตกกังวล นางเดินกลับไปในนาทีต่อมา ว่าไง พบมันไหม เสียงถามของสามีเหมือนเสียงของมัจจุราช คุณรจนาหน้าเบ้เหยเก เพราะรู้ดีว่าอีกไม่ถึงอึดใจ อารมณ์อันร้อนแรงของสามีก็จะระเบิดออกมา ไม่พบค่ะคุณพี่ มันไปไหน ฮะ ไม่ทราบค่ะ เจอแต่ลุงฉัน ขานั้นก็บอกว่าตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นหน้าเขาเลย ไม่มีอะไรดีไปกว่าความจริง ในที่สุดคุณรจนาก็ว่าไปตามเนื้อแท้ มันต้องไปในเมืองแน่ ปลายน่ะหรอคะ ฝืนทำใจเย็นตามออกไป พร้อมกับสบตาเขาอย่างขลาดๆ ใช่ มันไปในเมืองแน่ เขาจะไปทำไมคะคุณพี่ คุณละโง่นักเชียว มันก็ไปหาลูกเรานะสิ มัวแต่โง่อยู่ได้ รู้ไหม ว่าไอ้ปลายอ้อปลายเข็มนั่น แอบไปหาลูกเราที่วิทยาลัย คุณพระช่วย คุณรจนาอุทานออกมาอย่างนึกไม่ถึง ที่นึกไม่ถึงน่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ว่าปลายแอบไปหาลูกสาวนางหรอก เรื่องนี้นางรู้มานานแล้ว แต่ที่เธออุทาน เพราะตกใจในคำด่าของสามีนั่นต่างหาก คุณรัชตะไม่เคยด่านางรุนแรงแบบนี้ คุณพี่ ทำไมว่าดิฉันแบบนี้ ดิฉันโง่เหรอคะ โง่แค่ไหน แล้วคุณรจนาก็ร้องไห้ออกมาดังๆ คุณรถ เหมือนเขาจะรู้สึกตัวว่าด่ารุนแรง จริงๆแล้ว คุณรจนาไม่ผิดอะไรเลยในเรื่องนี้ หากจะมีคนผิดจริงๆ ลูกสาวเขาต่างหากที่เป็นคนผิด คุณรถ ผมขอโทษ เขาลุกมาหาภรรยา แต่ฝ่ายนั้นกลับถอยหนี น้ำตาคลอเต็มสองหน่วยตา ผมไม่ตั้งใจเลย ดิฉันเสียใจ อย่านะ อย่ามาจับดิฉัน ตลอดเวลาดิฉันไม่เคยทำผิดอะไรเลย แต่คุณพี่หาเรื่องราวมาให้เองทุกครั้ง ทุกครั้งเลย แล้วคุณรจนาก็หันร่างวิ่งหนีสามีไปทันที คุณรถ โทร เขาไม่วิ่งตามภรรยาไป เพราะหูแว่วได้ยินเสียงรถวิ่งเข้ามาในบ้าน มนชยากลับมาแล้ว คอยดูสิ คืนนี้ต้องเอากันให้รู้เรื่อง ลูกจะถือดีไปกว่าพ่อได้ยังไงกัน คุณพ่อคะ เสียงหวานระรื่นดังมาก่อนจะให้เห็นตัว คุณรัชตะสะกดอารมณ์ไว้เต็มที่